إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وأصلح لنا شأننا كله واجعل ما نتعلمه حجة لنا لا علينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ ขอความจำเริญความเมตตาความโปรดปรานจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย เส้นทางที่ เราจะไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์นั้น เป็นเส้นทางที่ เราจะต้องเพียรพยายาม เป็นเส้นทางที่ เราจะต้องประสบกับ บททดสอบต่างๆ เสมือนกับบรรดารอซูล บรรดานบีต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประกาศในอัลกุรอาน อัลลอฮฺทรงพอพระทัยแก่พวกเขา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวว่า พวกเขาเหล่านั้นได้รับความโปรดปราน ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ดังนั้นใครก็ตามที่จะดำเนิน ตามแนวทางของบรรดานบีและบรรดาซอฮาบะห์ แน่นอนครับเขาจะต้อง ประสบกับบททดสอบต่างๆดังนั้นเส้นทางที่จะไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ไม่ได้ถูกโรยด้วยดอกกุหลาบ ไม่ใช่เส้นทางที่ นะครับเราจะ ใช้ชีวิตอย่างสะดวกง่ายดายอย่างสุขสบาย แต่เราจะต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบันทึกของอิหม่ามมุสลิม หะดีษรายงานจากท่านอานัสอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านได้รายงานว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฮุฟฟะตินญันนะตุบิลมะการิฮ์ สวรรค์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ศรัทธานั้น ถูกห้อมล้อมด้วยกับสิ่งที่ นะครับมนุษย์ไม่ค่อยปรารถนามนุษย์ไม่ชอบ สิ่งต่างๆที่จะทำให้มนุษย์ได้เข้าสวรรค์ การงานต่างๆที่จะทำให้มนุษย์ได้เข้าสวรรค์ มนุษย์ส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบที่จะปฏิบัติมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ชอบที่จะนะครับสะสมคุณงามความดี เช่นในเรื่องของการบริจาค น้อยนักมนุษย์ที่จะ ชอบที่จะเอาทรัพย์สินของตัวเองนะครับ ในการที่จะบริจาค เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ส่วนมากก็จะหวงก็จะหวงแหนนะครับ ทรัพย์สินของตัวเอง ดังนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวว่าสวรรค์ จะถูกห้อมล้อมด้วยกับสิ่งที่ไม่ชอบ และท่านได้กล่าวต่อไปว่าวะฮุฟฟะตินนาร์บิชชะฮาวาต ส่วนนรกนั้น จะถูกห้อมล้อมด้วยกับสิ่งที่ อารมณ์ใฝ่ต่ำปรารถนา บิชชะฮาวาต อัชชะฮวะตรงนี้คืออารมณ์ใฝ่ต่ำที่ ชักจูงมนุษย์ไปสู่การฝ่าฝืน คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือ อัชชะฮวะ ซึ่งนรก ก็จะถูกห้อมล้อมด้วยกับสิ่งเหล่านี้มนุษย์อยากกระทำมนุษย์ต้องการมนุษย์ปรารถนา เช่น ในเรื่องของนะครับ การกินริบาในเรื่องของซินา ในเรื่องของความชั่วต่างๆทุกรูปแบบ นะครับ ส่วนใหญ่ อารมณ์ใฝ่ต่ำนะครับที่จะชักจูงมนุษย์ไปสู่การทำความผิดการทำบาปนั้น มันจะมีมากมาย และมีหลายรูปแบบ ดังนั้นด้วยกับหะดีษบทนี้นะครับพี่น้อง เราได้ข้อคิดได้แง่คิดว่า หากเราต้องการไปสวรรค์ของอัลลอฮ์เส้นทางที่จะไปสวรรค์ มันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้สะดวกง่ายดายครับ แต่เราจะต้องเพียรพยายามเราจะต้องอดทน เราใช้เวลานะครับไม่เยอะในโลกดุนยานี้ อายามกอละเอ่ออายามกอลาอิลนะเวลาที่เล็กน้อย แต่สัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยิ่งใหญ่ ก็คือสัญญาด้วยกับสวรรค์ อันบรมสุขสวรรค์ ที่จะนะครับเป็นสถานที่พำนัก จีรังและถาวร เรามาดูคำพูดหนึ่งนะครับของท่านซะละมะห์บินดีนาร์ ในหนังสือมาริฟะวะตารีค ท่านได้กล่าวนะครับได้ให้ข้อคิดได้กล่าว ท่านได้กล่าวว่า ชัยอานิอิซาอามินตะบิฮิมาอัศบตะบิฮิมาค็อยรุดดุนยาวัลอาคิเราะห์สองประการ เมื่อท่านได้ปฏิบัติสองประการนี้ ท่านจะประสบกับความดีงามทั้งในโลกดุนยาและในโลกอาคิเราะห์ ประการที่หนึ่ง ตะอ์มะลุมาตักเราะฮู ท่านได้ปฏิบัติ ในสิ่งที่ท่านไม่ชอบ ในสิ่งที่ท่านรังเกียจ หมายถึงสิ่งที่เป็นความดีงามอิซาอะฮับบะฮุลลอฮ์เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลารักสิ่งนั้น เมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักสิ่งนั้น แต่อารมณ์ใฝ่ต่ำนะครับ ของท่านไม่ปรารถนาแต่ท่านก็อดทนและพยายามที่จะปฏิบัติ นั่นคือเครื่องหมาย ที่จะบ่งบอกว่า ความดีงามได้ประสบกับ แก่บ่าวของพระองค์แล้วทั้งความดีงามในในโลกดุนยานี้และในโลกอาคิเราะห์ ประการที่สองวะตัตรุก มาตุฮิบบุ ท่านได้ละทิ้งในสิ่งที่ท่านรัก ท่านปรารถนา อิซากะรอฮะฮุลลอฮ์ แต่สิ่งนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรังเกียจ วันนี้ถามว่า มี มีอะไรบ้างนะครับในชีวิตของเราที่เราพยายามที่จะละทิ้ง ที่เราพยายามที่จะคัดกรองออกไปจากชีวิตของเรา สิ่งที่เรารัก แต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรังเกียจ มีหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่จะยืนยันว่าใครก็ตามที่ได้ละทิ้งสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดแทนสิ่งที่ดีกว่าแก่เขาอย่างแน่นอน นะครับนี่คือสิ่งที่อยากฝากให้กับพี่น้องนะครับในวันนี้อะกูกอลิฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์